สายซิ่งสายแต่งนะสายลุยไม่คุยเสียเวลาต้องตัวนี้เลยค่ะนะมาพร้อมเกียร์กระปุกแล้วเครื่องยนต์ใหม่ วางดาวแบบแสนจะถูกมากเลยนะในราคา สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะบอกเลยเป็นความโชคดีของชาวลพบุรีหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงก็สามารถมาจองได้นะจ๊ะเพราะว่าเราอยู่ตรงนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เลยค่ะใครที่บอกว่าสนใจไททันสี่ประตูมีให้เลือกหลายสีค่ะและตัวนี้ถามว่าเราแถมอะไรไปบ้างหนึ่งค่ะบอกเลยว่าชุดแต่งแม็กสามารถเลือกเองได้ขอบสิบแปดแล้วเราแถมสเกิร์ตให้อีกรอบคันอีกด้วยนะหรือใครจะเลือกที่แบบว่า วางดาวหน้าหรือว่าเลือกดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็ได้เครื่องของเขาค่ะสำหรับวันนี้บอกได้เลยว่าเครื่องเขาอยู่ที่ สองจุดสี่ ค่ะความเร็วอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าพ่อจ๋าแม่จ๋านะสายลุยเอาไว้บรรทุกของนะคะหรือว่าเป็นรถครอบครัวสามารถเข้ามาดูได้เข้ามาพร้อมเกียร์กระปุกที่แบบว่าเหยียบแสนสุดสนุกได้เลยนะคะด้านในของเราสวยหรูมากๆสามารถสอบถามที่เซลล์ของเราได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตไปตัวต่อไปนะ เอ็ม พี ขออนุญาตเดินตัดการเลยแล้วกันสำหรับตัวนี้ค่ะไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากแต่เป็นรถครอบครัวพ่อจ๋าแม่จ๋านะกับ Extender Cross ของเราวันนี้ขออนุญาตนำมาโชว์เป็นสีขาวนะคะตัวนี้เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งจ้ะ เจ็ดที่นั่งนะคะบอกเลยว่านั่งแล้วของไม่นะแม่นะตัวนี้แบบแอบจ้องแอบเล็งอยู่หลายท่านภายในงานสามารถเปิดดูด้านในได้เลยนะคะคุณลูกค้าถามที่เซลล์เราได้เลยสัมผัสดูนั่งดูได้ว่าเหมาะสมไหมชื่นชอบไหมหรือชอบแบบไหนนะสำหรับตัวนี้แน่นอนค่ะเราก็มีส่วนลดให้เช่นเดียวกันนะไม่ว่าจะจองวันนี้จะได้รับส่วนลดนะคะหนึ่งแสนสองหมื่นบาทหรือจะเลือกเป็นดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์นานหกสิบเดือนก็ได้ตามใจลูกค้าเลยนะคะ สำหรับวันนี้ใครจองแล้วเลือกแล้วบอกได้เลยก็ยังเหมือนเดิมค่ะที่เราจะบอกว่าจองภายในงานเราจะให้เป็นฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งค่ะฟรีพรบนะและก็ยังฟรีค่าจดทะเบียนนะคะมารับรถที่ศูนย์ของเราไม่เกินสิ้นเดือนมีนารับไปเลยค่ะนะคะคูปองเติมน้ำมันอีก สามพัน บาทโหพ่อจ๋าแม่จ๋าบอกได้คำเดียวว่าเป็นโปรสุดจุกสุดจึ้งของชาวลพบุรีจริงๆนะคะกับมิตซู แอล บี เอ็ม ลพบุรีของเราเจ้าเดียวในลพบุรีค่ะที่จัดใหญ่จัดเต็มแบบนี้แล้วเราจะอยู่กันยาวๆไปค่ะถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นั่นเองนะพ่อจ๋าแม่จ๋าสามารถมาดูได้เข้ามาดูก่อนเข้ามาสัมผัสก่อนนะคะพูดได้คำเดียวเลยสัมผัสแล้วลองกลับไปตัดสินใจดูแล้วค่อยกลับมาจองก็ได้นะคะแต่บอกเลยนะคะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ไม่ได้มีมากันบ่อยๆค่ะนะเรามาจัดบูธไม่ได้ยาวไม่ได้นานพ่อจ๋าแม่จ๋าจองไว้ไม่เสียหายค่ะพูดคำเดียวได้ เลยโปรถูกๆแบบนี้เราจัดให้ที่นี่ที่เดียวกับชาวลพบุรีนั่นเองนะตัวด้านหลังดิฉันลูกค้าสามารถดูได้เลยนะคะไม่ต้องเกรงอกเกรงใจ เอ็ม ซี นะคะบอกเลยเรามาเพื่อประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องชาวลพบุรีได้รู้ว่าวันนี้ของถูกของดีนะคะมิตซูมาจัดโปรโมชั่นยิ่งใหญ่อลังการให้แล้วนะกับมิตซูเปิดใหม่มิตซู แอล บี เอ็ม จังหวัดลพบุรีนั่นเองค่ะตัวด้านหลังดิฉันค่ะไม่ใหญ่มากไปไม่เล็กมากไปสำหรับรถครอบครัวขออนุญาตย้ำอีกครั้งนะคะบอกได้คำเดียวว่าตัวนี้เครื่องของน้องนะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ขับเคลื่อนสองล้อพี่เขาแอบกระซิบมาว่าน้องเป็นสายแคมป์ขึ้นเขาลงห้วยสายลุยได้หมดเลยค่ะนะครอบครัวใหญ่พี่น้องเยอะนะหรือว่าญาติเยอะคุณพ่อคุณแม่เยอะเจ็ดที่นั่งเหมาะสมแล้วค่ะที่ราคาสามารถมาดูในบูธเราได้เลยนะจ๊ะเรามีพี่เซลล์หนุ่มหล่อสาวสวยคอยให้คำแนะนำนะก่อนจะจากลากันไป เอ็ม ซี ขออนุญาตทวนโปรอีกครั้งแล้วกันนะโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ค่ะต้องบอกคำเดียวว่ามีที่นี่ที่เดียวจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้สำหรับใครจองรถนะภายในงานค่ะบอกเลยจะได้ฟรีประกันชั้นหนึ่งนะแล้วก็ฟรีพรบแล้วก็ฟรีจดทะเบียนอีกด้วยใครรับรถไม่เกินสิ้นเดือนมีนาค่ะนะมิตซูเราจัดใหญ่จัดเต็มให้ไปเลยค่ะนะคะคูปองเติมน้ำมัน สามพัน บาทอีกด้วยโอ้โหนะเขียนใบจองวันนี้สอบถามวันนี้เรามีกระเป๋า limited edition จากมิตซูมอบให้อีกด้วยที่ราคาหรือว่าใครลูกค้าท่านใดบอกว่าอยากเข้าไปดูในศูนย์จังนะไม่ได้แบบว่าชื่นชอบรุ่นที่เอามาโชว์อ่าฟิวอยากได้เป็นตัวอื่นก็ได้นะคะบอกเลยนะย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะเขาเรียกว่าศูนย์ของเราอยู่แถวโรงเรียนสระแก้วตรงข้ามโรงเรียน อนุบาลบรรจงรักนั่นเองนะคะสามารถเข้าไปดูได้เลยนะคุณพ่อคุณแม่นะหรือว่าใครจะจองวันนี้ก็ได้หรือเข้ามาดูก่อนก็ได้สอบถามกันก่อนได้เลยกับราคาอันแสนย่อมเยาและโปรโมชั่นถูกๆไม่ว่าจะเป็นประกันชั้นหนึ่งเอ่ยนะคะพรบเอ่ยจดทะเบียนเอ่ยนะคะเราก็แจกกันให้แบบฟรีๆกับโปรโมชั่นดีๆหรือว่าดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ค่ะหรือว่าเป็นชุดแต่งนะชุดแต่งแม็กสเกิร์ตขอบไม่ต้องถามถึงค่ะว่ามีแถมไหมมีให้ไหมถ้าแม่จองวันนี้แม่ได้ครบครันในเรื่องรถกับมิตซูของเราอย่างแน่นอนค่ะเอาละค่ะในรอบนี้นะคะ เอ็ม ซี จะขอวางไมค์ไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกับโปรโมชั่นดีๆอีกมากมายในมิตซูของเรานะเพราะว่าเรายังอยู่กันไปยาวๆและก็ทำหน้าที่ เอ็ม ซี กันไปยาวๆค่ะในรอบนี้นะคะขอฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่กับโปรโมชั่นดีๆจากมิตซู แอล บี เอ็ม ลพบุรีวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ